คุณจะทำอะไร
ก็ทำในสิ่งที่คุณต้องการไงคะ ไม่อย่างนั้น คุณคงไม่ยอมมาพบฉันที่นี่หรอก
ตอนนี้สิ่งเดียวที่ผมต้องการคือใบหย่า และที่ผมยอมมาพบคุณที่นี่เพราะว่ามันดีกว่า มีคนเห็นผมเดินเข้าธนาคารของคุณ
ฉันเคยบอกคุณแล้วนี่คะว่าเรื่องหย่ามันไม่ได้เป็นเรื่องยากสำหรับฉันเลย ถ้าคุณอยากจะหย่ากับฉัน ฉันจะเซ็นให้คุณวันนี้ตอนนี้เลยก็ได้ แต่ที่ฉันอยากรู้ก็คือ คุณ อยากจะหย่ากับฉันเพราะคุณต้องการอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือว่าแม่ กับเมียของคุณ สั่งมา
ไม่มีใครสั่งอะไรผมทั้งนั้นนะ มันเป็นเรื่องที่ผมควรจะทำ และก็ควรจะทำมาตั้งนานแล้วด้วย
เรื่องที่ควรจะทำแต่ไม่ใช่เรื่องที่หัวใจอยากจะทำ ฉันพูดถูกไหมคะ
คุณอย่าพยายามเลย และผมรู้นะ ที่คุณไม่ยอมหย่ากับผมเนี่ย ไม่ใช่คุณรักผม คุณแค่ต้องการเอาคืนแม่ผมเท่านั้นเอง
คุณยังไม่ได้ตอบฉันเลย คุณอยากจะหย่ากับฉันจริงๆเหรอ ถ้าอย่างนั้น คุณเตรียมเอกสารการหย่ามาด้วยหรือเปล่า?